เงาพราน สมิงไพร มึงเคยได้ยินพวกพรานเก่าๆเขาถือเคล็ดกันไหม ที่ว่าเข้าป่าอย่าขานรับ หรือเจออะไรแปลกๆ ห้ามทัก เรื่องนี้กูฟังมาจากลุงกูที่เป็นเจ้าหน้าที่อุทยาน แกเล่าให้ฟังตอนกูไปกางเต็นท์เมื่อปีที่แล้ว ฟังแล้วกูไม่กล้าเข้าห้องน้ำคนเดียวเลยว่ะ เรื่องมันเกิดกับแก๊งวัยรุ่นกลุ่มหนึ่ง สามคน เข้าไปเดินป่าศึกษาธรรมชาติกันเองแบบห้าวๆ ไม่จ้างคนนำทาง กะว่าจะเดินลัดเลาะไปดูน้ำตกชั้นที่ลึกที่สุด ซึ่งชาวบ้านเขาห้ามกันนักกันหนาว่าที่ตรงนั้นมันแรง วันแรกก็ปกติดี แต่พอตกเย็นวันที่สอง บรรยากาศป่ามันเริ่มเปลี่ยน มึงนึกภาพป่าดิบชื้นนะ ต้นไม้สูงเสียดฟ้า แสงอาทิตย์ส่องไม่ถึงพื้น ยิ่งเย็นยิ่งมืดเร็ว และเงียบ เงียบแบบไม่ได้ยินเสียงจักจั่นเรไรเลย มีแต่เสียงลมพัดยอดไม้ ครืน ครืน ฟังดูเหมือนเสียงคนคุยกันพึมพำอยู่ไกลๆ หนึ่งในกลุ่มชื่อไอ้บอย เป็นคนปากไว ระหว่างนั่งก่อกองไฟกินข้าวกัน จู่ๆมันก็ได้ยินเสียงกิ่งไม้หักดังเปรี้ยมาจากพุ่มไม้ดำมืดข้างหลัง มันตะโกนถามออกไปเลย เฮ้ย ใครวะ ออกมานะเว้ย กูมีมีดนะ เงียบ ไม่มีเสียงตอบ เพื่อนอีกสองคนรีบปราม ไอ้บอย หุบปาก โบราณเขาถือ แต่ไอ้บอยหัวเราะ <laughs> ผีสางที่ไหน สัตว์หากินกลางคืนมั้ง คืนนั้นระหว่างที่ทุกคนหลับ ไอ้บอยสะดุ้งตื่นเพราะปวดฉี่ มันงัวเงียลุกออกมาฉี่ที่โคนต้นไม้ใหญ่ห่างจากเต็นท์หน่อยหนึ่ง ขณะที่กำลังฉี่ มันรู้สึกเหมือนมีลมหายใจอุ่นๆรดที่ต้นคอ ขนแขนมัน stand up ทันที พอมันค่อยๆหันกลับไปมอง มันเห็นคนนั่งยองๆอยู่บนกิ่งไม้เหนือหัวมันสูงขึ้นไปสัก 3 เมตร รูปร่างเหมือนคนแก่ ตัวผอมเกร็ง ผิวดำเมี่ยมจนกลืนไปกับความมืด แต่ที่เด่นชัดคือดวงตา ตาแกเป็นสีเขียวเรืองแสงเหมือนตาเสือ แกนั่งจ้องไอ้บอยนิ่งๆ ไม่พูดไม่จา แต่มุมปากแกฉีกยิ้มกว้าง กว้างจนเห็นฟันที่แหลมคมผิดมนุษย์ ไอ้บอยตกใจสุดขีด จะร้องก็ร้องไม่ออก เหมือนมีก้อนจุกอยู่ที่คอ ขามันก้าวไม่ออก สิ่งนั้นค่อยๆทิ้งตัวลงมาจากต้นไม้ ตุ๊บ ลงมายืนสี่ขาอยู่ตรงหน้ามัน ใช่ มึงฟังไม่ผิด ยืนสี่ขา รูปร่างมันบิดเบี้ยว จะคนก็ไม่ใช่ จะเสือก็ไม่เชิง กลิ่นสาบสางรุนแรงมาก เหมือนกลิ่นซากสัตว์เน่าผสมกลิ่นคาวเลือด มันกระซิบเสียงแหบพร่า ฟังดูเหมือนเสียงขูดมะพร้าว มึงทักกูทำไม ไอ้บอยสติหลุด วิ่งแหกปากร้องลั่นป่ากลับมาที่เต็นท์ เพื่อนอีกสองคนตื่นมาเห็นไอ้บอยหน้าซีดตัวสั่น ละเมอเพ้อพก ช่วยด้วย มันตามมา สมิง สมิง คืนนั้นทั้งคืน พวกมันสามคนไม่มีใครกล้านอน ได้แต่นั่งเบียดกันอยู่ในเต็นท์ ฟังเสียงฝีเท้าหนักๆ เดินวนรอบเต็นท์ สวบ สาบ สวบ สาบ ทั้งคืน บางจังหวะก็มีมือดำๆ เล็บยาวๆ กรีดลงมาที่ผ้าใบเต็นท์ ครืด ครืด เหมือนหยอกล้อ เหมือนรอให้พวกมันเปิดออกไป พอเช้า พวกมันรีบเก็บของวิ่งหนีตายออกมา โชคดีที่เจอเจ้าหน้าที่ลาดตระเวนพอดี สภาพไอ้บอยคือจับไข้หัวโกร๋น กลับมาบ้านต้องรดน้ำมนต์เป็นเดือนกว่าจะหายหลอน ลุงกูบอกว่าดีนะที่มันแค่ออกมาหลอก ถ้าคืนนั้นมันเปิดเต็นท์ออกไป หรือวิ่งเตลิดเข้าป่าไป ป่านนี้คงได้เป็นผีเฝ้าป่าไปอีกคนแล้ว จำไว้เลยมึง เข้าป่า ตาดู หูฟัง แต่ปากอย่าไว เพราะในป่ามีสิ่งที่มึงมองไม่เห็น และเจ้าที่เขาอาจจะไม่ได้ใจดีกับทุกคน